กว่าจะถึงคิวแกงคั่วออดิบใส่หอยแมลงภู่ค่ะ วันนี้ก็ได้เวลามาแกงให้เพื่อนๆชมกันแล้ว ใครที่ยังไม่เคยทานออดิบ จริงๆแล้วออดิบเขาจะมีชื่อเรียกหลายอย่างเลยค่ะ บางที่ก็เรียกต้นคูน ทูน บางที่ก็ออกเสียงออดิบ อ้อดิบ และบางที่ซาร่าก็เคยได้ยินออกดิบแล้วแต่จะเรียกกันนะคะ ต้นออดิบนี้เขามีสรรพคุณทางยาเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นต้นใบหัวรากของเขานี่สามารถที่จะนำมาเป็นสรรพคุณทางยาบำรุงรักษาร่างกายได้หลายแบบเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปหาอ่านดูใน Google นะคะ ซาร่าเป็นคนแกงคั่วชอบใช้พริกแกงเผ็ดใต้ค่ะ เนื่องจากมีความรู้สึกส่วนตัวว่า รสสัมผัสของน้ำแกงเขามีความนัวอร่อยเข้มข้น และเราจะได้สีของน้ำแกงที่สวยกว่ากันมากๆเลย เนื่องจากแกงเผ็ดใต้เนี่ย เขามีส่วนผสมของขมิ้นด้วย ที่สำคัญพริกแกงที่นำมาใช้ในวันนี้ ก็เป็นพริกแกงตำมือที่คุณแม่ส่งมาให้เมื่ออาทิตย์ก่อนค่ะ ไม่ได้ถ่ายตอนที่รับของแล้วก็แกะกล่องค่ะทุกคน เนื่องจากว่ากว่าจะได้รับของจากสุราษฎร์ถึงกรุงเทพนี่คือ 4 วันเลย ไม่น่าเชื่อว่าจะนานมากขนาดนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้บริษัทขนส่งเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน ก็เลยรีบแกะของเก็บของเข้าตู้เย็น เอาพริกแกงที่คุณแม่ทำมาให้มีทุกพริกแกงเลยค่ะ ใส่ในช่องฟรีซเอาไว้ไม่ได้วางแผนก่อนว่าวันนี้จะแกง ก็เลยงัดพริกแกงแบบแข็งๆออกมาค่ะ แกงทั้งพริกแกงแข็งๆแบบนั้นเลยค่ะ <laughs> ค่อยๆปรุงค่อยๆชิมไปนะคะ ใครชอบรสอะไรก็ปรุงตามที่ชอบเลย ซาร่าก็จะเน้นเปรี้ยวนำค่ะ เปรี้ยวหวานเค็ม 3 รสค่ะ บางคนเขาจะนำออดิบไปลวกน้ำร้อนหรือว่าต้มน้ำทิ้งก่อน 1 น้ำ ส่วนตัวซาร่าเองชอบนำไปแกงเลย เพราะมีความรู้สึกว่าได้รสของธรรมชาติมากกว่ากันค่ะ แกงง่ายๆค่ะ ซาร่าจะใส่หอยหลังจากที่ออดิบค่อนข้างจะใกล้สุกแล้ว เพราะต้องการให้ออดิบเขามีความนุ่มค่ะ เนื่องจากหอยเขาสุกไว ต้องใส่ทีหลังค่ะ เมนูนี้ยังสามารถแกงใส่กุ้งได้อีกด้วยนะคะทุกคน ใครชอบหอยชอบกุ้งก็ลองแกงกันทานดูนะคะ ทีแรกว่าอยากจะนำมาแกงส้มใส่ปลาค่ะ แต่ก็เพิ่งจะล้างหม้อแกงส้ม เมื่อไม่นานมานี้เอง เลยแกงคั่วดีกว่าค่ะ มีสะโพกไก่เหลืออยู่3สะโพกค่ะ เลยนำมาหมักกับน้ำปลา พริกไทยดำแล้วก็แป้งทอดกรอบค่ะ คลุกๆแค่พอเกาะไก่ติดนะคะ ก็นำไปทอดจนได้สีเหลืองกรอบตามที่ชอบ ได้เวลาจะเสิร์ฟความอร่อยแล้วค่ะทุกคน ไปตักแกงใส่ชามกันค่ะ เพื่อนๆตักข้าวมาเลยค่ะ อาหารพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ไปจ้า ไปกินข้าวกันน้องฟานถือไปแล้ว
ครับ
ร้อนๆเลยค่ะ ทำกับข้าวเสร็จ ทานเสร็จแป๊บหนึ่งค่ะ รถกับข้าวเจ้าประจำก็มาค่ะ อดใจไม่ได้ต้องออกไปซื้อตุนไว้อีกรอบหนึ่งแล้วค่ะทุกคน บอกว่าหักห้ามใจค่ะ <laughs> พยายามทำของที่มีให้หมดก่อนค่ะ
เปิดประตูจะเข้าบ้านนะจ๊ะ
นี่ขนาดหักห้ามใจแล้วนะคะ ไปเจอไส้กรอกกับเกี๊ยวค่ะ เลยอดใจไม่ได้ต้องนำมาทำให้น้องฟานหม่ำ ไม่ค่อยได้พาออกไปไหนค่ะ เลยจะต้องเอาใจนิดนึงค่ะ ทำของอร่อยๆให้หม่ำ น้องฟานทำอะไรให้กินก็อร่อย ไม่รู้ว่าอร่อยหรือว่าหิวกันแน่ค่ะ <laughs> ไปก่อนแล้วค่ะทุกคนพบกับซาร่าในการแบ่งปันคลิปต่อไปนะคะ